โอ้ยอุ้ยปลาโถสะเพาะมันหนักๆเราวะ
สะโพกมันหนัก วางขึ้นบาทนี่ไล่แล้ว
ปลาโถสะเพาะมันหนักว่าสั่น
ข้าที่ไล่ดิ้นมาพี่นก
ปลาโจกเสือ
ปลาโจกปลาโถ
นี่ถึงว่าเบอร์เพิ่นบ่ได้เห็นปลาอยู่ของเฮีย
บ่
ปลากึกกากกึกกากมาเลยพุ่น
สมมติข่อยว่ามันเป็นหยังคือหนักแท้
ปลาโถ สวัสดียามบ่ายๆครับยามมื้อแลงครับ EP ที่32ครับผม ปลานั่น
ลองเบิ่งสิแล้วข่อยก็มาบางบ่าย3หั่นเด้
แล้ว
ไอ้เด็กก็บ่ถือแต่ว่ามีผู้เดียว
<laughs> แล้วสิ
แม่ปลาเจ็ดปลาละแปดบ่ปลา
ข่อยมาฮอดนี่3 โมงกว่าแล้ว
ว่าสิย่างมากลางเว้นว้าสุขหอนครับหอนแน่สนดอก
ปลาเมียปลาเจียวแดงปลาโตมาปลา
<laughs> สิบ่นอกค่ากองหินบ่นอวะ <laughs> แดดคักกันเด้อ โอ้บ่าววีเมื่อล่ะ
แต่ไปไทยว่าวิกันจะก็เหี่ยใหญ่เลยว่าวิ
สาวอยู่ไหวไหวหมู่บ้าน บ่าววี ดึกลบไปลบมาลบมาลบไปอยู่ผู้เดียวเพิ่น
ไผล่ะ
บ่าววี เสียงค่ำบ่เห็น
ข้ามข้างงานศพ
โอ้
ไปส่งสการนอน
เสียงคำ
เอารุดเอาอย่าพาหวานเปล่าอย่างนี้
ทำไมมันยานตรงเลง
ทำไมมันยานโตมเองล่ะ
เบิ่งกีฬาการโยนหกเบา ปานั่นก่อน
เนื้อเขาได้เนื้อผัก
ไปไปไป ไปไปไปก่อน ไปเป็นชีวิตก่อนเป็นไง ไปดอกนี้
โอ้ ฟู
ไอ้ต่างหมูได้ผลปลาหมู
โอ้ บ่ค่อยเป็นวงปานใด แหลมๆจักหน่อย
ไปต่างหมู่เลย
อู้นี่ก็ไปลูปสามเหลี่ยมทองคำ คุณครับมันสะไปแล้วครับ
ฮะมันต่างบ่
คุณมันผ้าแหไปแล้วครับ
ต่างหมู่เนาะ
ผ่ามผ้าแหไปแล้ว
บาดนี้เที่ยวไปยังละบาดนี้ไปไกลเลยบาดนี้
ไปแล้วเปลี่ยน เริ่ม
<laughs>
ว่าเพราะว่าน้ำบก
เอาได้ปลานั่นเอาได้คำเลยเด้
ให้กันละ
นี่ต้องละเอียดด้วย
ให้ทีกันละ เป็นนี่ก็ต้องทำอยู่ดีแต่ก็สิละ
ยังไม่ก็หลายๆแล้วเนาะ ดูบรรยากาศตอนเย็นๆเนี่ย
เออ
ทายนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวมาแล้วเนาะ
สามเส้น เหลืองแดงดำ <laughs> เหลืองแดงดำ
เหลืองแดงดำเนาะ
<laughs> สามเส้นเอาสีใดสีสนะ
สีดำก็ได้แล้วดำเป็นบางแท่งฟัง
ฝั่งนี้เขียบฝั่งปลาบ่มีเขียบฝั่ง
<laughs> เหลืองแดงดำ
มันมียังหันยาวเลย
บ้านยังว่ามีปลาปากแล้วเนาะเนี่ยกวาดเนาะ ปากตายหลายตัวได้ว่ะ
ใช่ล่ะ
ถือบาทซองก็ถือได้ปากจะฝั่งบ้าน
ที่บ่มียังเถ คือห่างเถ
สีดำก็บ่ได้สีแดงก็บ่ได้เหลือสีเหลืองครับสีเหลือง
สีเหลืองมึงสีเหลืองสีเหลือง สีเหลืองเป็นไงสีเหลือง สีเหลือง
รุ่นสีเหลืองวันนี้
ปลามันหาว
นี่เป็นห้องตรงวันมันให้
มันจะได้มันคือคำเขาครับ
ศูนย์แต้มด้วยกันครับ สรุปสามสีรอบนี้บ่ได้ครับ ยังไม่เห็นตัวปลา นำไปถ่าย ก็ติดคิดตังไปเลย ก็ติดไปเลยเอา สมภพเมื่อแล้วบ่ โอ้สมภพไปสร้างแหอยู่พุ่น ตะเว้นควายแล้วครับ
หาปลามันกินอยู่แล้ว
แต่ความร้อนยังคงที่
คือยังก็มานะมือเพราะว่าพอดีมาหลายมือ เขาลงงาน
บักแบบยังให้ข่าวเหรอ
โอ้เดี๋ยวเขาหยุดงานเข้ามาเลย
คือทีมงานฟอนดีมากนี่เนาะ
มาแล้วมือ
มันหนังกับยังเหรอ
นัวแล้วไปจับหัวจะมาแห่กับมันนั่นละมือ
คืนวันอาทิตย์
ว่าวันบ่วิ่งที่ตรงของประเทศเลยแหละ
ยังไม่ได้ถึงน้ำเขาเนาะ ว่ากันมันเพื่อกัน
มันวานมั่วได้บาทมันลายคนลาย ไปจักแห่ไปบ่ไปบาทก็วานซับกันละบาท
เออ
พออย่างเดียว
พออย่างเดียวผมดึงมาเพราะว่าแห่อยู่ถึง ขอกันขาดตะเพิดที่
เออเหลืองไปแล้ว
เหลืองไปแล้วนะครับเหลืองไปแล้ว เหลืองก็ไปพอกระเทินนะครับ เหลืองไปพอกระเทิน เดี๋ยวแดงจะไปตายกลัว มันจะไปได้หรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ออกแล้วหัน ตึกแห้งๆไกลๆ
เอาบ่ เอาบ่
โอ้
เอา
หน้ากำลังโยนออก
โอ้
วันเฮียประวัน้ในวันบ่แตกจังเถื่อ
แดงไปแล ว
บ่วานแนวนี้ได
บ่
วานแนวนี้ได
เบิ่งนะ
เดี๋ยวบ่แตกก็ตามมัน
เบิ่งสิไปทำกวนกันนะ
ไปโลกให้เจ้าวันมาทั้งคนมันจะคือว่า
ขันน้ำมาพอดี
มัน
ขันน้ำใหญ่
จะให้เจ้าคืดว่าข่อยว่านบ่แตกเจ้าต้องเอาโลดทั้งคน
เอาสีดำเขา บู๊ยพื้ใหญ่กว่าหมูเว้ย บู๊ย
ไปแล้วไปแล้วเพลงไปแล้ว
ของเราพื้แห้งพื้ใหญ่ครับ
ถือบันนะ
กำลังแขนดี
ใหญ่มากเลย
เหลืองแดงดำไป แดงกับเหลืองไป
โลทองเหรอ น้ำตา เดี๋ยวบ่ค่อยหวานหมู ดีมันขาเจ้าเองหลายปวดมาโต
สมภพที่ถอยทับบ่ ทำไปเบิ่งเหลืองแดงดำเฮา รอบนี้สิคือบ่ ในแรงวันเสาร์หาครับ เสาร์ห้าปลาเยอะ
โอ้ยมาส่วนทำหน่วยมันยึดพงเลยเอาขึ้นมาก็ได้ ทำยังแค่มันหน่วยใหญ่เนี่ยคือ
<laughs>
โอ้ยถือป้ากับฟาร์มหาคุณเลยเว้ยนี่ ถือป้าสิบตีนด้วย มันก็ต้องมึนๆในมือเลี้ยงหน่อยแล้วเนาะ
ตึกตักตึกตักเลยเนาะ
อันนี้ยังนักซื่อๆพูด
มันลวกเกียกแน่เนาะ
น้ำเริ่มแห้งนะครับพี่น้อง
แห้งแล้วนะ
น้ำเริ่มแห้งยังมือแรงแล้วน้ำเห็นบ่ล่ะ
ไหลหลัดแล้วมันอื่นนี่ไหลหลัดเพาะนะ
แม่นบ่
เห็นอื่น คุณก็ว่าพอดีหมดละมืออื่น ไม่นักก็พอดีเฮ้ยเบาก็พอดีหมดแล้ว โอ้โห ขันหน่วยมันสับเนี่ย นะขนาดขันหน่วย
ดูป้าฉันจะสอดตัวดึงดูดนะ ตากระบาดตาที่ตายเด้อ ใส่ปากเด้อบาดครับ คือกระตากระบาด
ข่อยบ่ทันว่าละข่อย เสียมันถือบาทสุดท้ายซะก่อน <laughs> เสียมันถือป้าบาทสุดท้ายซะก่อนจะกินเท่าวัน เอาคนจะเป็นลำหาพุ่นละ
หาบ่เสียบ่เห็นดอกที่นี่
เนี่ยคือเรือมาเพียงเลย เพื่อนหาง
ธรรมดาคำๆเลยเครื่องคำมาเลีย
ห่วยหางจะได้พอดี
อะเด้ประโจกประโจกเอาขึ้น
ฮะโอ้ยอุ้ยปลาโถสะโพกมันหนักๆเราวะ
ว้ายสะโพกมันหนัก วางเป็นบาทนี่เอาแล้ว
ปลาโถสะโพกมันหนักกว่าสั้น
ถ้าทีไรวิ่งมาพี่นก
ประโจกเสือ
ปลาโจกปลาโถ
จ้อง
รู้สึกว่าเบอร์เพิ่นบ่ได้เห็นปลาอยู่ของเฮีย
บ่
ปลากึกกากกึกกากมาเลยพุ่น
สมมติข่อยว่ามันเป็นหยังคือหนักแท้
ปลาโถ อากุย อากุย
จะสวดเลยดิ
ป่านเฮาต้องอากุยอย่างเดียว
ว้ายว่าที่ได้กินอยู่ที่ยากคน
โอ้โถปลานั่นเห็ดล่ะ พุ่นมันยังเว้าอยู่คุกคักคุกคักปลากระได ฮะยังเว้าอยู่
เออยังเว่าจอกๆอยู่
ฮะ
ประโจกเลย
ฮะ ฮะเว้าเสย <laughs> ปลาโจกบ่แนวนี่
เอินประจุก
โอ้ปลาโจกครับไม่ใช่ปลาแก้วนะ
ท้ายแล้วบ่ท้ายแล้วบ่
โอ้ยไทยละไทยละ ปลาโถปลาโถอากุยคักแต่ปลานั่นเฮ็ดล่ะ
น่า
เฮ้ยคำยอดฮิตเท่าคืออากุยครับ โอ้เราเอามาแส่ไว้นี่ซะก่อน ปลาโถ เดี๋ยวเอาใส่กับแขน ไงก็แขนอีกบ่นี่โอ้ มันเป็นโล่มันบ่นี่ ปลาโถ สะพอเรา ว่าบ่เมื่อบ่เมื่อ <laughs> สะพอว่าเป็นหนักๆแล้วอ่ะ
เออมันหนักๆมันคือบ่
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ยิกว่ะ
โอ้ยดังแล้วเจ้าดังแล้ว
คือระบาด
ปลาโถ สำบีแข้งพุ่น ปลาโจกไม่ใช่ปลาแก้วนะครับปลาโจก โจกกับแก้วมันคนละอย่างเด้ <laughs> เขาเอิ้นปลาโจก บ้านเขาเอิ้นปลาโจก <laughs> กรุงเทพเอิ้นปลาแก้ว <laughs> โอ้ยมันละเว้ย
มัน
ปลานั่นเห็ดล่ะปลานั่นเห็ดแล้ว จนมันบ่ยอมรับมันห้องปีดปีดอยู่กักกักกัก โอ้ มันยอด มันต้นคำครับพี่น้องครับโอ้ยคัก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  อีพี่นี่โอ้ยมวนได้นี่ ปลานั่นดังแล้วปลานั่นดังแล้ว
ไปไหนแล้ว
ปลานั่นได้ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ปลาโจกไม่ใช่ปลาแก้ว ปลานันสีแดงเห็นแล้ว <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด อ่ะบัดสิคำไก่สิเมื่อ ช็อตเด็ดๆเบิ่งดู เรือเรืองแดงครับเรือเรืองกับแดง ปลานั่น ปลานึก
แต่นักดูแต่ระยะมันเป็นเบาเท่าไหร่
กำลังซ่อมเบิ่งน้ำ เบิ่งขันของน้ำ เล่ง จุดเป้าหมายครับ เป็นการไหลเวียนของน้ำก่อนโยน
เอา
เอ้า โอ้ไปพร้อมกันเลยเว้ย โอ้มันขี่กันได้ลูกพี่ <laughs>
ไป
ไปแล้ว
ไป
สัตว์ออกพุ่นแล้ว
ไปผักหัวแหละมันถูกที่เขามาหัว
ไปวีวีเลย รุ่นดอกสุดท้ายก่อนเมื่อ ก่อนค่ำครับพี่น้องครับ ไก่ตะเวนตกดิน มันเป็นยังไงลูกพี่ ทิ้งช่วงถึงเติบเลย ไปน้ำกันวองลองฮะนี่ <laughs> ให้เจ้าลอยอ่องลองไปน้ำกันยีบีเลย อยู่น้ำกันเลยครับแฮน สองด่าง <laughs> เออเด้อ
มันบ่เห็นหยังอยู่เฝ้าผู้นั้น
ไอ้ขาวๆมาอันเนี้ยมึงดู
ว้าว
รอบ สุดท้ายก่อนค่ำก่อนเมื่อครับพี่น้องครับ เหลือสองเสียนเฮา สาวไวๆครับ ปลานั่นกับปลาเนึกแดงกับเหลืองอยู่น้ำกันครับพี่น้องครับนี่
มีที่หลอกแบบบ่สู้ก็ได้ บ่สู้แบบบ่นักก็ได้น้อย
ที่เบาๆ เดะตัวหนึ่ง นี่ ถึงตัวหนึ่งอยู่ตัวนี้ ปลาหยังกบ
ปลาเปลี่ยนเนาะ
ปลาเปลี่ยนน้อย
ปลาเปลี่ยนน้อยหนึ่งตัว
โอ้ นี่เอาตัวบักง่าย <laughs> โอ้ยปลาหนึ่งเห็นแล้วคุณ <laughs> โอ้บัดที่ซ้ำมึงบ่บาดดิ โอ้ยปลาเปลี่ยนครับปลานั่นเด็ดตัวน้อย ปลาหนึ่งเด็ดตัวใหญ่ครับใหญ่กว่าฝ่ามืออีก โอ้ย นี่ครับพ่อจอบอยู่แนวนี้เป็นแนวนี้ เออ โอ้ยงาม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 
โอ้ข้อมือจาง
เออ ไม่
เอาไม่
สีเมื่ออยู่บ่สันแนวนี้
ยังสิว่าอยู่น้อยก็
<laughs> โอ้ สมดักอีหลีตัวนี้ สมซ้อมอีหลีตัวนี้ โอ้ ปลาเด็กเรามีตัวใหญ่ๆครับปลาเปลี่ยนแต่ว่าปลานั่นมี ปลาโจกตัวเดียว บักใหญ่เลย ทีนี้เรามีปลาเปลี่ยนหลายครับ มีแต่บักฝ่ามือกลัวเลยนี่ โอ้ ปลาเนื้อเขียดล่ะ โอ้หมานสู่คนอยู่ตัวนี้ ปาดปาดปาดโผปาดโผ เอาถ่ายคลิปครับยามมื้อแลง ครับนะครับตะเวนไก่สิตกดินครับ เสียนแหเข้ากับหมานทั่วนาอยู่ครับเปิดปลาใหญ่ๆกันทั้งนั้นแหละครับ ตอนนี้ถ่ายคลิปก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมบ่าวนาตาลสายเลาะครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามครับผมเอาไว้เจอกัน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ